สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชาวเน็ตเห็นด้วยทั้งโซเชียล แพรรี่ ไพรวัลย์โพสต์ข้อคิดสอนใจ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับคนดังในโลกออนไลน์ อย่างแพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตรเพราะนอกจากจะมีผลงานในวงการบันเทิงแล้ว อย่างงานแสดงและงานพิธีกรแล้ว นอกจอก็ยังปังไม่หยุด รับบทแม่ค้าสาว เพราะขายอะไรก็ได้รับการตอบรับที่ดีและมีออเดอร์รัวๆ ล่าสุดแพรรี่ได้ออกมาแบ่งปันข้อคิดสอนใจ ทางเพจไพรวัลย์ วรรณบุตร เราไม่สามารถเก็บใครสักคนที่อยู่กับเราไว้เพื่ออยู่กับเราตลอดไปได้ แต่สิ่งที่เราสามารถเก็บไว้ได้คือ ความทรงจำดีๆ ที่เราเคยมีกับคนเหล่านั้น พร้อมแคปชั่นว่าอยากให้คนอื่นระลึกถึงเราอย่างไร จงหว่านโปรยสิ่งนั้นลงในหัวใจของเขาค่ะ จบ ไลฟ์โค้ชหญิงท่านหนึ่ง ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่า เป็นกำลังใจให้แพรรี่ทุกเวลา แต่ขอให้มีความสุขนะ ใช่เลยค่ะ เก็บไว้ในความรู้สึก ก็ชื่นใจบ้างแล้วค่ะ จริงที่สุด อันนี้เห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์ งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามากดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยครับ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วย เอาเป็นว่าถ้าอยากให้คนจดจำเราแบบไหน ก็ต้องทำแบบนั้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบและอยากติดตามแพรรี่ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจไพรวัลย์ วรรณบุตรกันได้เลยครับ พอนอกจากจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานแล้ว ภาพความสวยปังนอกจอก็มีออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ